โอเคครับผมก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่ผมเองนะครับในได้เอฟคนเดิมนะครับผมก็วันนี้เราจะมาสอนเลื่อนอันดับนะครับที่อยู่บนหัวผมนะที่มันจะเป็น S S S นะครับผมอ่านี่เราก็จะมาสอนนะครับผม โอเคก็มันมีคนแบบบอกว่าเออสอนหน่อยผมก็เลยเออจะมาสอนนะในวันนี้นะครับผม นะครับ ก็วิธีเลื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เลื่อนอะไรยากนะครับก็แบบแค่เราทำ quest แล้วส่งนะครับผม อ่า เราก็มาที่ร้านอาติคุนะครับผมอ่าตรงนี้เลยเขาเปลี่ยนจุดหรอวะ ใช่เขาเปลี่ยนจุดนะครับผม โอเคให้เราเดินเข้าบันไดครับผมแล้วก็มาหาผู้จัดการร้านนะครับให้เรากด ตอบโต้ครับผมแล้วก็กดตรงภารกิจนะครับผม อ่าเรากดไปปั๊บมันก็จะขึ้นภารกิจให้เราทำนั่นเอง ก็มันก็จะให้เราไปฆ่าลำดับกลางกับระดับต่ำนะครับ อันนี้คือเราจะพาไปดูลำดับต่ำหมดเลยนะลำดับต่ำก็ต่ำชิบหายครับผม โอ้โหตีแทบไม่เข้านะฮะ <laughs> ผมเลเวลเยอะแล้วแหละ อ่า ระดับกลางไอ้ระดับต่ำสิ นี่ตรงนี้ก็คือระดับต่ำนะหลังร้านเลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปดูระดับกลางนะครับระดับกลางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าอยู่ตรงกับ บอสบอสบอส เจสันเลยนะครับผมอ่าคิดชื่ออยู่นะเมื่อกี้ <laughs> นะครับผมอ่าก็พอเราทำ quest เสร็จนะครับเราก็เอาไปส่งผู้จัดการร้านนะฮะ อืม เนี่ยเราส่งผู้จัดการร้าน พอส่งปั๊บมันก็จะได้ค่าชื่อเสียงนะครับค่าชื่อเสียงนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับผมพอเราเก็บไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแบบค่อยๆเลื่อนลำดับให้เราเองนะครับผม อ่ะแล้วค่าชื่อเสียงนะครับมีประโยชน์ไหมมีครับผม มีประโยชน์ที่เราสามารถแลก เงินได้นะครับผม อ่าถ้าค่าชื่อเสียงเรายิ่งเยอะเราก็ยิ่งแลกเงินได้เยอะเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นผมมีอยู่ เท่าไหร่คะไม่ได้ดูด้วย มีอยู่ เอ่อ แปดล้านแปดล้านเก้าแสนนะครับผมเราก็จะแลกได้แปดล้านเก้าแสนเลยนะครับผม อ่าวิธีแรกก็มาที่ผู้จัดการร้านเดิมครับผม กดที่ตอบโต้ครับผมแล้วก็มากดที่อ่าการรายงานนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็กด เงินสดออกนะครับผมอ่า มันก็จะมีเงินออกให้แต่อันนี้ผมแลกไปแล้วนะก็ไม่สามารถที่จะแลกได้ต้องรอเวลานะครับผมอ่า ก็แค่นี้แหละครับผมสำหรับการเลื่อนขั้นนะครับผม แค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรบ้างเลยนะครับฝั่ง ซี จี ก็น่าจะเหมือนกันนะเหมือนกันเลยแหละนะฮะก็เปลี่ยนกันแค่ตัวทำ quest นะครับผม นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผม